พฤศจิลัคนาพฤศจินะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ใครมีวันเกิดในช่วงนี้เราก็ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดสมตามใจปรารถนาทุกประการนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มาดูกันว่า ตอนนี้มีสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ และตอนนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภเนอะอุบัติเหตุอะไรมีไหมนะคะ ถ้ามีขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกช่วยเตือนนะจ๊ะ การอ่านคลิปแบบนี้เป็นการอ่านแบบ โดยรวมเนาะอ่านแบบ general reading โดยทั่วไปนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วใช่แม่นเป๊ะก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเรานะคะ ติดต่อได้ที่รายละเอียดที่เราทิ้งไว้ให้ที่หน้าจอเนาะมา ค่าครูเราทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะจ๊ะ ใบแรกเนาะ มาดูกันตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ราศีพฤศจิลัคนาพฤศจินะคะ ในเดือนวันเกิดของคุณเนี่ยนะคะ สิ่งดีๆเรื่องใดนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เอาใหม่ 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 ราศีพฤศจิลัคนาพฤศจิ คุณเป็นอย่างไร บางคนถามเรามาว่าทำไมสลับสับไพ่เยอะจัง เราสับไพ่เพื่อให้เรามีสมาธิเนาะ บางทีเราถามกับพี่ไพ่ในใจในสิ่งที่อยากรู้และต้องเกิดสมาธิจริงๆ เราถึงจะจับไพ่ให้เนาะ มา Seven of Swords ช่วงนี้งานที่คุณทำอาจจะต้องประมูลแข่งขัน กับ คนรอบด้านนะคะ หรือเจ็ดดาบเป็นลักษณะของคนหน้าไหว้หลังหลอก คนไว้ใจไม่ได้ คนลักเล็กขโมยน้อย คนทำอะไรลับหลังเราเนาะ อาจจะกำลังเจอเหตุการณ์นี้อยู่ นะคะ หรือคุณเองไปทำอะไรลับหลังคนอื่น ก็ได้เนาะ แต่ว่า Seven of Swords ถ้าเป็นในลักษณะของ การเดินทางเนาะ ช่วงนี้มี plan เดินทางต่างประเทศ เอาไว้หรือเปล่า ถ้า plan เอาไว้มีเกณฑ์ได้ไปนะคะ มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศเนาะ หรือมีเกณฑ์ได้เงินที่มาจากความเสี่ยงอะ่ะ เพราะว่า Seven of Swords เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าค่อนข้าง เหมือนถ้าเป็นคนหรือเป็นสถานการณ์มันจะเป็นลักษณะของคนที่กำลังเจอกับคนที่ไว้ใจไม่ได้ลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้ เพราะฉะนั้นการเงินมันก็จะมาจากเรื่องที่ได้มาจากความเสี่ยงโชคนะคะ ช่วงนี้ ไปไหนมาไหน เก็บล็อกบ้านปิดประตู กระเป๋าสตางค์อะไรแบบนี้ให้ละเอียดให้รอบคอบเนาะมีเกณฑ์ข้าวของสูญหายเหมือนกันนะเนี่ย มา โอ้โห Seven of Pentacles ราชาถือเหรียญเงินก้อนใหญ่กำลังจะตกหาคุณตกใส่หน้าเลยโอ้โห หรือแบบเขาเรียกว่าความมั่นคงในเรื่องของการเงินความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โชคลาภในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะก้อนใหญ่เลยโชคลาภก้อนใหญ่เลยนะคะ ความมั่นคงในเรื่องของการเงินแล้ว King of Pentacles เป็นลักษณะของคนที่วางแผนการเงินเก่งบริหารจัดการเงินเก่งนะคะและตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกเนอะเงินที่ได้มาจากการความเสี่ยงโชค มันจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ หรือคุณนั่งรอเงินอะไรอยู่เงินที่คุณรอกำลังจะเข้ามาแล้วเร็วๆนี้ก้อนใหญ่ด้วยนะคะโอ้ Queen of Swords เนอะ Queen of Swords เป็นลักษณะถ้าเป็นบุคคลเนาะเป็นคนถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ ใบนี้เป็นลักษณะของหญิงเก่งหญิงแกร่งคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะคนที่ เด็ดเดี่ยวตัดสินใจทำอะไรแล้วก็จะไม่ถอยหลังจะเดินหน้า เป็นคนฉลาดเด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขมันได้ ตลอดเนาะเพราะคุณเองเป็นคนที่มีประสบการณ์ผ่านโลกมาเยอะแล้วคุณก็เอาประสบการณ์นั้นมาใช้ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะคะ อัศวินถือดาบ มีทั้งราชินีถือดาบมีทั้งอัศวินถือดาบในช่วงในเรื่องของ ความคิดการตัดสินใจ อย่าใช้อารมณ์เนอะเพราะว่าอัศวินถือดาบเป็นลักษณะของคนที่มุทะลุดุดันใช้อารมณ์นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางเนี่ยไปไหนมาไหนอย่าใช้อารมณ์นะคะ มีสติเยอะๆนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางแบบปุบปับฉับพลันเนาะเนี่ยอย่างที่เราบอกเนาะบางคนมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศเนาะอาจจะได้ไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว มีเรื่องด่วนเรื่องอะไรเข้ามาที่แบบอยู่ดีๆก็ต้องเก็บกระเป๋าเดินทางนะคะ เดินทางแบบด่วนๆมาThree of Pentacles ในเรื่องของการเซ็นสัญญาการว่าจ้างการอนุมัติเนาะใครยื่นเอกสารรอในเรื่องของการอนุมัติการเงินการธนาคารเอาไว้มีเกณฑ์ได้นะคะมีเกณฑ์ได้รับอนุมัติเนาะหรือได้แล้วด้วยเนี่ย หรือ มีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาได้ว่าจ้างได้หุ้นส่วนได้เพื่อนร่วมหุ้นคนร่วมทุนคนที่จะมาเป็น คนที่จะมาทำให้งานของเรามันเติบโตหรือได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามาพัฒนาเติบโตงานที่เราทำอยู่ก็ได้นะคะ ไปต่อนะ ห้าถ้วยห้าถ้วยเป็นลักษณะของความ ที่วิตกกังวลอะวิตกกังวลมีเรื่องให้คิดเยอะมีเรื่องให้คิดมากเนาะบางคนคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ความรักที่มันผ่านไปแล้วจบไปแล้วเรื่องอดีตอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องอดีตที่มันผ่านไปแล้วอะ วิตกกังวลหรือบางทีก็เก็บ เอากลับมาคิดอีกครั้งหนึ่ง หรือบางคนมันเป็นลักษณะของคน เหงาว้าเหว่ หรือมีเรื่องให้คิดมากนะคะ คิดมากอะไรอยู่เอ่ยอะไรตกออกมา หกเหรียญ หกเหรียญหกเหรียญเป็นลักษณะของการให้การอนุเคราะห์ การ มีคนอุปถัมภ์ในเรื่องการเงินไพ่เหรียญเนาะ ถ้าคุณรอ ในเรื่องของการเงิน รอโอกาสรอความช่วยเหลือจะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยสินะคะแต่หกเหรียญเป็นลักษณะของการให้และการได้รับโดยเท่าเทียมกันถ้าคุณมีแล้วเนี่ยมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้วให้คุณ เขาเรียกว่ารีบ บริจาคเงินนะคะบริจาคเงินให้กับผู้ตกทุกข์ได้ยากให้สถาบันทางการกุศลหรือเดินไปไหนมาไหนก็บริจาคทรัพย์บริจาคเงินไปเนอะเพราะว่าเนี่ยใบแรกของคุณมันเป็นลักษณะของการ เสียเงินไปกับคนที่ไว้ใจไม่ได้ลักเล็กขโมยน้อยเนอะเนี่ยเขาให้แก้เคล็ดด้วยการบริจาคทรัพย์บริจาคเงินนะคะ กับองค์กรไหนก็ได้สถาบันไหนก็ได้เดี๋ยวนี้มันบริจาคง่ายอ่ะเนอะเราสามารถโอนเงินได้เลยนะคะบริจาคไปในที่เรามีกำลังอ่ะนะคะเป็นการแก้เคล็ดเนาะ มา ห้าเหรียญ มีทั้งห้าถ้วยมีทั้งห้าเหรียญเป็นอะไรเอ่ย นะคะห้าเหรียญเป็นความวิตกกังวล กลัวเงินขาดมือกลัวเงินตึงมือเนอะก่อนหน้านี้อาจจะใช้เงินเยอะมีเรื่องใช้เงินเนอะบางคนใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางฉุกละหุกบางคนใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศไปแล้วเนาะหรือ ใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนอะไรบางอย่างไปแล้วเนาะตอนนี้กลัวเงินตึงมือ หรือเงินตึงมือแล้วเลยเนี่ยเพราะมันตกในตำแหน่งปัญหาด้วยนะคะ จริงๆแล้ว เขาเรียกว่าอาจจะเป็นความกังวลวิตก เงินขาดมือเงินตึงมือเนื้อห้าเหรียญเนาะก็วางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้ดีนะคะช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณรออยู่ถึงว่าคุณรออยู่ในเรื่องของรอคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณในเรื่องของการเงินเนาะก็จะมีนะคะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ สองคาถาการงานจะมั่นคงนะคะงานมั่นคงขึ้นมีคนเข้ามาเหมือนเป็นทีมงานช่วยให้งานของเรามันเติบโตพัฒนามากขึ้นนะคะ หรือถ้าใครรอในเรื่องของข่าวทางไกล ข่าวต่างประเทศหรืองานต่างประเทศนะคะที่รออยู่นะมีเกณฑ์ได้สมหวังมีเกณฑ์ได้ข่าวเร็วๆนี้นะคะ หรือใครแบบทำงานอยู่ก็อยากจะมีงานอะไรที่เป็นงานที่สองมาทำอะไรเสริมมีเกณฑ์จะได้ทำนะคะ รอเงินบางอย่างที่จะมาทำลงทุนเอาเงินตรงเนี้ยมาลงทุนก็มีเกณฑ์ได้นะคะ มา10 เหรียญไม่ต้องวิตกเลยเรื่องการเงินจาก5เหรียญคุณเป็น10เหรียญเลยอะ เงินที่ได้จากทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์เงินมรดกเงินตกทอดเนาะเงินที่ได้มาจากครอบครัวครอบครัวใหญ่ครอบครัว support ครอบครัวสนับสนุนช่วยเหลือหนุนหลังในเรื่องของการเงินนะคะและครอบครัวก็จะอยู่ดีมีสุขเนาะเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าลูกหลานพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอยู่กันพร้อมและเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่ที่สามารถ เขาเรียกว่า support เราในเรื่องของการเงินได้ดีช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เงิน อยากซื้อที่ดินจะได้ซื้ออยากขายที่ดินจะได้ขายได้เงินมาจากทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะเงินก้อนใหญ่ที่ทำให้เราเป็นเศรษฐีเนี่ยโอ้โหไพ่เศรษฐีขึ้น2ใบเลยทั้ง10เหรียญแล้วก็ทั้ง King of Pentacles นะคะคุณมีเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยได้เงินที่มาจากการเสี่ยงก็ได้นะคะ บริจาคเงินเนี่ยช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนรู้จักบริจาคเงินรู้จักให้แบบไม่ต้องทวงถามหรือมีคนมา ช่วยบริจาคหน่อยสิก็หยิบยื่นให้เลยเนี่ยแต่ถ้าทำบุญแบบนี้บ่อยๆเนี่ยจะมีเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคนะคะ หรือว่า5เหรียญมันอาจจะเป็นในเรื่องของความวิตกกังวลความกลัวก็ได้นะความคิดมากอะกลัวเงินตึงมือกลัวเงินขาดมือแต่จริงๆเราดูแล้วคุณน่าจะเป็นคนที่มีเงินพอสมควรเนาะ มาเราขอให้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะมีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมไหมขออีกสัก3ใบนะคะ มา ใบที่70เนาะใบที่70เหมือน ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นคนใส่สูทอะแต่เขาขึ้นรถเมล์เหมือนทำอะไรที่ ไม่ค่อยตรงกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ ใบที่85นะคะเป็นลักษณะของการเอาที่ทางไปจำนองหรือขายที่ก็ได้เนี่ย ขายที่หรือเปล่านะคะ ให้ได้เงินมาแต่มันเหมือนการเอาที่ไปจำนองมากกว่านะคะช่วงนี้เนาะ บางคนเอาที่ไปจำนองเกี่ยวกับ ธนาคารสถาบันทางการเงินเนาะ จำนองได้เนาะแต่ว่าก็อย่าปล่อยระยะเวลาให้มันเนิ่นนานนะคะ มาใบนี้ตกมา ใบที่41เป็นลักษณะของการ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอ่ะเหมือนคุณรับสัตว์เลี้ยงอะไรมาเลี้ยงเนอะบางคนเลี้ยงแมว บางคนให้เวลาเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงเนาะบางคนฮีลใจนะใช้สัตว์เลี้ยงฮีลใจเนาะ มีเวลาอยู่กับเขาแล้วเราก็เหมือนมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้ผ่อนคลายเหมือนเอาสัตว์เลี้ยงมาช่วยฮีลใจนะคะเราดูใบที่70นิดนึงใบที่70ชื่อไพ่เขาชื่อเกินปกติเนาะ มันเหมือนกำลังจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดจาก การกระทำของเราที่เป็นการกระทำที่เกินตัวไม่พอดีอ่ะ เป็นความไม่พอดีหรือสภาวะ อึดอัดที่เกิดจากที่ทำงานในช่วงนี้นะคะ หรือทำอะไรตามใจคนอื่นโดยที่เราเองเราอึดอัดอะนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ได้ มันเป็นลักษณะของการได้จับเงินแต่ไม่ได้ใช้เงินนะ นะคะ ก็วางแผนในเรื่องของการเงินเนาะช่วงนี้มีเกณฑ์เงินตึงมือนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเงินมันก็จะตามเข้ามาในช่วงปลายเดือนนะคะ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงปลายเดือนนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดมี สุขภาพเนาะมีอะไรที่มันเป็นสถานะสภาวะผิดปกติให้รีบแก้ไขให้รีบหาหมอ ให้รีบพบแพทย์นะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เรารบกวนให้กดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty เป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอนะจ๊ะ วันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ